รองจากผัดเผ็ดแกงส้มก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนี่แหละค่ะที่แฟนเราชอบกินมาก กินได้เกือบทุกอาทิตย์อะทุกคน แล้วเมื่อเช้านางก็ไถฟีดมาเจอนี่เลยค่ะ Sushi Express บุฟเฟ่มีเหรอที่นางจะพลาด เขาจัดโปรแค่ สอง วันค่ะ ก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมแล้วก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทต่อคน เราสามารถทานเมนูในร้านโดยไม่อั้นนะคะกว่า แปดสิบ เมนู แต่จานสีดำแล้วก็สีชมพูนะคะ จะกินรวมกันได้ไม่เกินคนละ สิบ จานนะ ส่วนจานสีขาวแล้วก็เครื่องดื่มเราสามารถทานได้ไม่จำกัดเลยค่ะ มีเวลาให้เราทานทั้งหมด เก้าสิบ นาทีอ่ะไม่รอช้าไปเริ่มกันเลย ก็หาอะไรอุ่นๆรองท้องกันก่อนค่ะ เราก็เริ่มต้นกันที่ชาเขียวค่ะ มันก็จะมีซองชาเขียวไว้ที่โต๊ะให้บริการนะคะ เราสามารถจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็กดน้ำร้อนจากที่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งปกติน้ำที่ตรงนี้เขาก็จะให้บริการฟรีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถกดเติมได้เรื่อยๆเลย ส่วนอาหารต่างๆ เราสามารถหยิบจากสายพานได้โดยตรง หรือถ้าเกิดบางอย่างที่เราอยากทานแต่มันไม่มีเราก็สามารถสั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ มาถึงเราก็สั่งซุปมิโซะก่อนเลยค่ะ เพราะว่าซุปมิโซะของที่นี่ก็คืออร่อยมากค่ะ มันต่างจากร้านอื่นตรงที่เขาใส่เนื้อปลาแซลมอนมาด้วยทุกคน หอมอร่อยสุด ส่วนของแฟนเรานางก็เปิดด้วยแซลมอนเลยค่ะ แซลมอนซาซิมิสดๆแบบนี้เลย ใส่กับวาซาบิแล้วก็โชยุจุกๆ จัดไปเข้าปากอ่ะอร่อยแฟนเราก็ไม่รอช้ามาต่อกันคำที่สองเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรปลาไหล top ด้วยสับปะรดด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูพิเศษของทางร้าน บางเมนูเขาก็จะไม่มีในใบโบรชัวร์นะคะ แต่เขาจะมีขึ้นป้ายเอาไว้ด้านบน เราก็ลองสังเกตแล้วลองถามพนักงานดูค่ะ ว่ารวมอยู่ในโปรบุฟเฟ่ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอาหารของจานสีขาวนะคะ ซึ่งปกติจานสีขาวก็จะราคาจานละ สามสิบ บาท นี่ค่ะก็จะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีหลากหลายหน้าเลย ก็จะเป็นเมนูทั่วๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูค่ะว่าชอบอันไหนก็หยิบลงมาจากสายพานได้เลย อันนี้เราลองกระเจี๊ยบค่ะ เป็นกระเจี๊ยบแล้วก็มีซอสอะไรสักอย่างไม่รู้ พอกำลังจะชิมก็โดนปลาแซลมอนตัดหน้าค่ะ เพราะพนักงานมาเสิร์ฟพอดีก็รอก่อนนะน้องกระเจี๊ยบ จานนี้สะดุดตาสุดค่ะ เป็นข้าวปั้นหน้าปลาไหลจัมโบ้ทุกคน ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาก ดูดิ ใหญ่กว่าข้าวประมาณ สองสาม เท่าอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอน แต่เรามาชิมคำนี้ดีกว่านะคะ เป็นปลาไหลจัมโบ้ดูของเราดี ชิ้นใหญ่ขนาดนี้จะยัดเข้าปากยังไงก่อน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ารอดหรือร่วง อืม ในที่สุดความพยายามก็ไม่เคยทำร้ายเราค่ะ เข้าไปเต็มๆเลยค่ะ หมายถึงวาซาบิค่ะ จี๊ดเข้าเบ้าตาและประสาทสมองทุกส่วนตาแฟนเราบ้างมากินปลาไหล
อาส่วน
แต่ก็ได้ชิ้นเล็กกว่าของฉันอะนะ
อี อีอี
ต่อกันด้วยไข่ปลาแซลมอนจุกๆบนหน้าแบบนี้เลยค่ะ เอาสิคะพี่เขาอร่อยยกนิ้วอีกแล้ว คำถัดมาก็จะเป็นปลาแซลมอน burn แล้วก็ตรงกลางก็จะมีใบงา
ดูหน้าตาประหลาด ๆ นะคะ นางบอกว่ารสชาติแปลก ๆค่ะ
แนะนำให้เอาออกก่อน แต่ก็ถึงคิวของน้องกระเจี๊ยบค่ะ อ้ำอุ พุ่งค่ะทุกคน
ตอนนี้
เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกมันเหม็นเขียวไปนิดนึง นี่ก็กินไม่รอกันเลยค่ะ นางก็ไปต่อที่หอยแมลงภู่แล้วค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด นางบอกว่าจานนี้ไม่ได้คาดหวังแต่อร่อยเฉย คำนี้ก็จะเป็นหน้าเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจว่าด้านบนจะ top ด้วยอะไรนะคะ อันนี้ก็โอเค และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นก็คือปูอัดค่ะ จะบอกว่าปูอัดของที่นี่อร่อยมากทุกคนไม่เคยกินจากร้านไหนเลยแบบรสชาติอย่างนี้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเมนูพิเศษอีกค่ะ
ค่ะ
กุ้งแช่น้ำปลา แซ่บมากทุกคนเขาจะใช้กุ้งขาวที่ตัวเล็กๆค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำยำของทางร้านเนี่ยค่ะ จะบอกว่าเมนูที่ใส่น้ำยำชนิดนี้ของที่ร้านก็คืออร่อยทุกเมนูเลยค่ะที่ร้านเขาจะมีขายน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ
เหมือน
ขวดละ หกสิบห้า บาท คำถัดมาก็จะเป็นมันปูค่ะ ทุกคนจะบอกว่าอันนี้ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่แบบเต็มปากจนเราเคี้ยวไม่ได้อะก็เลยจะประมาณนี้เลย
หน้าตา
มาถึงตอนนี้เราก็เริ่มอิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ แต่แฟนเรานางก็ยังไม่หยุดจ้า เติมของเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนสักที ถัดมาก็จะเป็นเมนูหอยปีกนกค่ะทุกคน อีกจานก็จะเป็นหน้าปลาหมึกนะคะ ซึ่งจานสีขาวก็จะเป็นซูชิหน้าธรรมดาทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรแนะนำให้เพื่อนๆกินจานสีดำและสีชมพูให้ครบก่อนนะคะ
แนะ
ค่อยมากินจานสีขาวจะได้ไม่ตัดกำลังเกินไป ที่จริงวันนี้จะเก็บจานสีดำให้ครบทั้งหกเมนูค่ะ มันก็จะมีหน้าปลาไหลจัมโบ้ แซลมอนซาซิมิ ไข่ปลาแซลมอน ท้องแซลมอนย่าง top ด้วยอูนิ หอยเชลล์ซอสเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็หอยเชลล์ฮอกไกโดย่างค่ะ แต่พอเข้ามาในร้านพนักงานเพิ่งบอกว่าสามอย่างหลังหมดเสียใจอ่ะ
แต่
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีของหวานมาเยียวยา ซึ่งทางร้านเขาก็จะเสิร์ฟเป็นไอติมเอเต้เลยค่ะทุกคน เราสั่งรสชาเขียวแฟนเราสั่งรสช็อกโกแลตค่ะ และสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
และ
นั่นก็คือบราวนี่ค่ะทุกคน สั่งมากินกับไอติมก็คืออร่อยมาก และนักรบของเราก็ยังไม่หยุดค่ะไปเจอซูชิหน้ากุ้งจิ๋วมาก็หยิบมากินอีกหนึ่งจานค่ะ ตัดหวาน ส่วนเราขอยกธงขาวค่ะ และนี่ก็คือผลงานของเราทั้งหมดวันนี้ค่ะทุกคน ก็จบกันแบบสวยๆ จานดำบวกจานชมพู ยี่สิบ จาน แล้วก็จานขาวไปทั้งหมด สิบแปด จาน รวมทั้งหมดก็เป็นทั้งหมด สามสิบแปด จานค่ะ เครื่องดื่ม ห้า ไอติม สอง คุ้มเกินคุ้มมากค่ะ วันนี้จะบอกว่าโปรโมชั่นนี้เขาจัดขึ้นมาแค่ สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภา สอง วันเท่านั้น เฉพาะสาขาบางบ่อและสาขาโลตัสนวนคร ใกล้ๆก็ลองไปชิมกันดูค่ะ และนี่ก็คือค่าเสียหายวันนี้